วันนี้เราจะพาทุกคนมากินทุเรียนจ้า
กินเลยนะ
ภูนี้
เอาแยกกันเลยแยกกันเลย
อร่อยมาก
อันเนี้ย
แต่ปะ
หวานมาก
อร่อยอร่อย
มาก
อร่อย
อร่อย
บอกเลยนะทุเรียนที่นี่แบบของแท้ทุเรียนระยอง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ไงบ๊วยลืมผัวไหมเนี่ย
ของหนูก็มีนะ
อ๋อของหนูก็มีของหนูบ๊วยอะไร
บ๊วยลืมผัว
พี่เขาถามทำไมถึงบ๊วยลืมผัว
ทำไมอ่ะเป็นเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเราอยากลืมผัวเพราะว่าเราอยากลืมผัว
<laughs>
เรียนยั่วๆจ้า
ทุเรียนยั่ว
ตลาดกลางผลไม้ตะพงนะคะทุกคนค่ะ ตรงนี้คือมีทุเรียนเยอะมากเลย
ๆก็ไปเดินดูกัน
มากับน้องไอซ์นะจ๊ะ
นี่ครับสองข้างทางเต็มไปด้วยร้านผลไม้เลย
ใครมาตลาดนี้นะมีทั้งทุเรียนมีผลไม้เงาะกระท้อนก็มีนะ
อย่าพลาด
เต็มเลย
อย่าพลาดเลย
เขาเรียกตลาดผลไม้นะครับ อ๋อนี่ไงเฮ้ยชอบนี่เขามีราคากลางให้ดูด้วย
อุ้ยนี่ไงราคาที่เขาขายกันนะคะ
นี่ครับเป็นข้อดีของตลาดแบบนี้คือเขาจะอัปเดตราคากลางนี่ครับมาดูราคากลางได้นะแล้วก็ไปเดินซื้อ
มีทุเรียนหลายสายพันธุ์เลย
มีหลายสายพันธุ์มีเงาะด้วยนะคะมีกล้วยด้วย
อ๋อมีเงาะด้วยมีกล้วยด้วย
อันนี้ยังนี่
เขาขายบ๊วยลืมผัวด้วยนะ
ไหนขายบ๊วยลืมผัวอุ้ย
เฮ้ยนี่ไงน้องไอซ์ชิมได้ชิมได้
ขายบ๊วยลืมผัว
ชิมไหมชิมไหม
ของหนูก็มีนะ
อ๋อของหนูก็มีของหนูบ๊วยอะไร
บ๊วยลืมผัว
หรือบ๊วยลืมผัว
ทำไม
ยังไงอะคะ
ถึงบวยเรื่องผัวล่ะ
พี่ก็
<laughs> เออแต่พี่เขาถามทำไมถึงบ๊วยลืมผัว
ทำไมอ่ะเป็นเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเราอยากลืมผัวเพราะว่าเราอยากลืมผัว
<laughs>
สามารถแก้เมารถแก้ง่วงได้ค่ะ
อ๋อ
อุ้ยจริงเลยแท็กมือเลย
นี่200 200 บาท
อุ้ย 200เหรอเนี่ย ทุกคนว่าถูกไหม
400
นี่ครับทุเรียนอันนี้200นะ
นี่200นี่400ค่ะ
อ๋อ
อันนี้1,000
อุ้ยนี่ครับ ทุกคน
1,000อ่ะ2 กิโลฝ่านะคะ
อ๋อ
2 กิโลกว่า
เนื้อมัน2 โลฝ่า
ใครว่าถูกบ้างคอมเมนต์หน่อย
กิโล500อ่ะ
โอ้ยนี่
ตอนนี้เนื้อกิโลหนึ่ง
อันนี้ประมาณโลหนึ่งใช่ไหมครับ
โลพอดี
เนื้อล้วน
อ๋อ
แกะเลยได้
มีแกะแบบพร้อมทานไหมคะ
มีค่ะ
อ๋อ
อ๋อเอาเป็นลูกอะค่ะที่พร้อมทานค่ะ
อ๋อแบบให้พี่เขาแกะสดๆเลยใช่ไหม
ใช่
ลูกเดียว2 ลูกได้กี่ลูก
ลูกหนึ่ง หนูขอเข้าไปดูได้ไหมคะ
เข้ามาเลยทางนี้เลยหนู
มาทางนี้
อ๋อเนื้อด้านตรงนั้นตรงนั้น <laughs> โอ
จ้า
้ นี่ครับเดี๋ยวมาเลือกเลย
540 3 โลพอดี
3 โลลูกนี้อันนี้สุกพร้อมทานเหรอคะ
3 โล
จ้ะ
ไหนไหนขอดูหน่อย
ทุเรียนลูกนี้3 โลค่ะทุกคน
ประมาณเท่าไหร่นะครับ500
500
540 บาท
540 บาท
โอ้
มางั้นเอาลูกนี้เลยครับ
เอาลูกนี้เลยค่ะจัดเลยค่ะ
น้องไอซ์เดี๋ยวรอเลย
รอกินเลยค่ะลูกพี่เขาปอกให้
นี่ครับ ดีใจไหม
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มันจะหอมแค่ไหนนะ
อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองใช่ไหมคะ
โอ้โหดู
หมอนทองระยองจ้ะ
หมอนทองระยอง
แท้เลย
นี่ครับเรามาช่วงฤดูทุเรียนเลย
ดูเขาปอกง่ายดีแล้วเราไม่เอาไปปอกเอง
มาช่วงฤดูทุเรียนถูกพอดีเลยยามาเนี่ย
โอ้
โอ้ใหญ่มาก
หนูขอดูก่อนได้ไหมคะคุณพี่คะภูนี้
<laughs>
ใครจะเอาก่อน
หนู
อ๋อ
พี่อยากเอาก่อน
ช่วงนี้ทุเรียนถูกพอดีเลยเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
ช่วงนี้ทุเรียนถูก โอ้
อ๋อดู
ว้าวอยากกินเลย อยากกินเลยนะ
ขอแยกกันแหละแยกกันแหละ <laughs> เอาแยกกันแหละ
นี่ภูนี้น่ะเหมาะกับเธอ
ไม่ตรงนี้มันเล็กเกิน
นี่
<laughs>
ภูนี้น่ะเข้ากับเธอ
โอเคค่ะพี่ราคนสุด
เออ
แยกกันแหละ <laughs>
โอ้ยสวย
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยน้องไง
ขอให้พี่ลุงดูหน่อย
เอากินเลยแซ่บปะ
หวานมาก
อร่อย
อร่อย
อร่อยสุดยอดไหมคะ
ไหนขอลองชิมหน่อย
แบ่งคุณแม่ด้วยค่ะ
อืม
อุ้ยไม่กล้ากินเลยลูกนี้ใหญ่มาก อุ้ย
คุยผ่าสดๆเลย
ดูลูก
ดาวเนื้อกำลังดีแบบเธอชอบเลย
ใช่ดู
ไม่สุกไม่เละเกินขอดูหน่อยโอ้ยทุกคนใครว่าน่ากินบ้าง
อุ้ยมากินทุเรียนกันค่ะของชอบเลยนะคะเนี่ย
ทุเรียน ระยองนะ เป็นยังไงรสชาติ
อร่อยมากเลยค่ะ
รสมาก
อร่อยมากรีวิวให้ด้วยนะร้านเฮียหนานแอนหนูแนน
<laughs> ขอบคุณครับ
ร้านอะไรคะ
ร้านเฮียหนานแอนหนูแนน
ร้านเฮียนาโอ้ยเดี๋ยว
ร้านเฮียหนาม
ทุเรียนร้านเฮียหนานแอนหนูแนน
ผมดูหน่อย นี่ขนาด
อร่อยมาก
ราคาตลาด
ชอบไหม
อุ้ยอร่อยมากเธอกินทุเรียนปากเราก็สวยนะ
เพราะอะไร
เพราะเราใช้ลิปฟินเวอร์ค่ะนี่เลย
<laughs>
มีทั้งหมด7สีนะคะใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้นะคะ
ราคาเท่าไหร่ลิปฟินเวอร์
แท่งละ159 บาทค่ะโปร2แท่งส่งฟรีนะคะใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์หรือไม่ก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยจ้านี่เลย
ใช้เองจริงปะเนี่ยแม่ค้าเนี่ย
นี่ เอาใส่เองแล้วเนาะกับลิปตะคองเนาะอุ้ยดู
อุ้ย
540 บาทได้อย่างเยอะ
ไหนขอดูหน่อย
เปลือกมันบาง
ป๊าด
เปลือกมันบางอุ้ยลูก
เดี๋ยวดูลูกนี้ ป๊าดใครว่าน่ากินบ้างบวกหนึ่งมาหน่อยป๊า
บาทอ่ะ
ด
ช่างให้จ้า
ของโปรดถ้าวางประหม่อมขึ้นนี่ดอกเบิร์ดค่ะ
มันดูยังไงพี่วิธีฟังเสียงนะ
เสียงหลวมจะสุกเสียงแน่น
อ๋อเสียงหลวมใช่ไหม
ได้
ถ้าเสียงแน่นก็คือยังไม่สุกอันนี้อ๋อนี่คือเริ่มสุกแล้ว
อย่าง
นี่คือทุเรียน540 บาทค่ะทุกคน
ได้เยอะมาก
ได้เยอะมากแล้วอร่อยมากกรอบกำลังดีแบบเขาเรียกว่าสุกกำลังดีค่ะทุกคนอร่อยมาก
ลูกนี้3 โล
ใช่ลูกนี้3 โล
อันนี้ 460
ลูกนี้ 460
อ๋อนี่ 460นี่ครับเบิ้ลลูกที่2เลยอุ้ยลูกนี้อันนี้คืออีกลูกหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่
อ๋อ
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
460
460 โอ้โห
460 อ๋อนี่ครับทุเรียน ระยอง
ทุเรียน ระยองค่ะทุกคนอันนี้460 บาทนะคะ
ใครว่าน่ากินบ้างบวก1ใครว่าได้เยอะบวก2
เนื้อสวยมาก ใช่ค่ะทุกคนเนื้อสวยมากนี่
อยู่ที่ตลาดผลไม้ตะพงนะครับ
กินเลย
ฉ่ำๆเลย
1,020
เออ
อร่อยมาก
อันเนี้ยจะห่ำ
ฟินเลยอ่ะ
ฟินเลยทั้งหมดเท่าไหร่คะ
1,020
อุ้ย1,020ถูกนะเนี่ย
มาก
ใช่ถูกค่ะ
บอกเลยนะทุเรียนที่นี่แบบของแท้ทุเรียน ระยอง
อันนี้ยายให้เอาไป
อุ้ย
อุ้ย
กินกับส้มตำ
อุ้ยขอบคุณค่ะวายอ
<laughs> วายโย
ขอบคุณค่ะ
ไปเยอะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้า จ้าเช่นกันนะลูก
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
เอางี้ไม่หรอกผมอยากอุดหนุน
เอาเงาะเลยค่ะ 3 โล 100ใช่ค่ะสวัสดีค่ะก่อนค่ะ
เงาะ เอา3 โลเลย
สวัสดี
น้องไอซ์นั่นไง
น้องไอซ์ค่ะสวัสดีคุณป้า
คุณ ยายถามอ่ะ
ไปกับพี่ก็บ่อย
<laughs>
ไปไหน
ไปเที่ยว
อิ่มแล้วอ่ะ
เหรอ
อันนี้เงาะอะไรครับ
หงอโรงเรียนนะลูก
เงาะโรงเรียน
ค่ะ
3 โล 100
จ้านี่
แถมให้ด้วยขอบคุณค่ะ
ยายแถม
โอ้ขอบคุณมากครับ
น้องไอซ์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
อันนี้550
โอ้ยนี่ ใครว่าถูกบ้างครับ นี่ทุเรียนนี้550ประมาณโลหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ย
โลกว่า
โลกว่าเฮ้ย
อันนี้550ส่วนอันนี้1,000
นี่1,000ใครว่าเยอะบ้างใครว่าสวยบ้างบวกหนึ่งมาหน่อย
เอาอีกอันนึงไหม
เดี๋ยวเอาไปลูกเอาไป
เอาก็ได้ค่ะ
ไว้ได้นะ
เอาไว้ได้เนาะ
<laughs> เอาอีกเอาอีก
จัดไปค่ะกินทุเรียนวันละลูกค่ะ
<laughs>
วิธีคนจะผอมค่ะ
เอาไปทั้งหมดกี่ลูกเนี่ย3ลูก
3 ลูกค่ะ
<laughs> ดาวดาวโน่นโน่นโน่นอีก2อันตรงนู้น
อะไร
นู่นทุเรียนเราอ่ะ
อ๋อลืมทุเรียน
<laughs>
ซื้อทุเรียนลืมเอาทุเรียนกลับ
นี่ นี่สตอที่ยายให้หนูน่ะ
สตอตัวนี้เหรอคะ
สตออยู่ไหน
อ๋อจ้า
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
วายย่อเลย
วายย่อค่ะ
<laughs>
เนื้อดีมากอลังการมาก
ป้าเดี๋ยวไปหาที่นั่งกินก่อน
เหงื่อแตกมาแล้ว
ป้าเดี๋ยวไปกินน้ำได้ปะตอนนี้เรามาปาร์ตี้ทุเรียน
ขอบคุณค่ะ
ปาร์ตี้ทุเรียนอยู่อะไรนะตลาดผลไม้ตะพง เนื้อดีมาก ทุเรียนช่วงนี้ถูกนะ เห็นเขาบอกว่าอะไรนะ
ราคาลง
มันร้อนจัดแล้วมันสุกมันแตกคาต้นอ่ะที่เขาบอกมาช่วงทุเรียนถูกพอดีเลยฟินไหม
ฟินมากเลยค่ะ
สุดยอดอะแกมันอร่อยจริงๆถูกใจแน่นอนค่ะทุกคนมาเดินตลาดนี้ แล้วเขามีทั้งแบบแกะแล้วแล้วก็มีทั้งแบบลูกนะ
เอางี้ จากประสบการณ์ที่เธอกินทุเรียนมาเธอคิดว่าถูกไหม
ถูก
ถ้าเกิดใครมาตลาดพงอย่าพลาดที่ ไม่ซื้อทุเรียนนะคะทุเรียนถูกค่ะซื้อปุ๊บสุกปั๊บเลยนะคะ
เขาเรียกตลาดตะพงไม่ใช่เหรอลูก
ซื้อปุ๊บได้กินปั๊บเลยเนาะ
เฮ้ยแต่เขาอ่านเองนะเขาอ่านเองนะแต่ในป้ายอะ
ใช่ค่ะ
ตะพงเขาเรียกตลาดพง
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากใช่ไหมคะ
แซ่บปะ
ใช่ค่ะ
กินจนเหงื่อแตกเลยลูก
Enjoy eating
เอ็นใจครับผม
อร่อยจะร้อนแค่ไหนทุเรียนก็อร่อยมาก อร่อยจริง
<laughs> สู้ตาย
ถึงอากาศร้อนเราก็สู้ตายค่ะเราเป็นทุเรียน lover ค่ะ
ได้ของมาเต็มเลย
อิ่มมาก ทุเรียนอร่อยมากใครกำลังหาทุเรียนนะคะลองมาที่ตลาดนี้ได้นะคะทุเรียนเยอะมากเลยค่ะแล้วก็อร่อยด้วย
เออ
มีพันก้านยาวด้วยนะคะ
นี่
โอ้แล้วเราจะกลับแล้วบ๊ายบายจ้า
<laughs>